อรุณสวัสดิ์ที่เช้าที่ร้อนมากอันนี้ในตลาด ที่เราเข้าไปมาแล้ว เช้านี้คือร้อนแบบ ตับแตกเลยอะเรากำลังจะ มันเป็นวันสุดท้ายที่เราจะกลับละ เราก็เลยจะไปวัด พระธาตุภูสี จุดชมวิวไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่าร้อนขนาดเนี้ย กับ วัดเชียงคำ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาเช่ามอไซค์อะ ไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแผนหรือเปล่าก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกัน ตอนนี้เรามาเช่ารถ เช่ามอเตอร์ไซค์เราจะมีเวลาอีกแค่2 ชั่วโมงแล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟละ จะไปวัดใน หลวงพระบางนี่แหละ นี่ไง
ไปถึง เจอหน้าวัดอีก
เป็นวันเวย์เปล่าวะ ไปตำรวจมา วันเวย์เปล่า จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน
เออใช่ใช่ทางเข้าวัด
ถึงวัด พ่อนี้ชื่อวัดอะไรนะคะ
วัดเชียงทอง
วัดเชียงทอง <laughs> ถึงวัดเชียงทองแล้วเดี๋ยวหนูมาดูโปสการ์ด
ผม
สบายดีเราต้องซื้อปี้ ตรงนี้
พวกพี่ๆมีผ้าถุงนุ่งมาบ่
บอจ้า
บ่จะได้เซาผ้าถุงนุ่งเข้าไปเพราะว่ามันเทิ่นเข่ามันนก
อ๋อ
ผ้าถุงเท่าใด
เข้าบ่ได้ เสาหันพื้นหนึ่ง10,000 กีบ
10,000ค่าตั๋วอีก 20,000
ค่าตั๋ว20พอดีเป็น60 60,000
สองคน
นะ
กีบจ้ะ
ถ้าเกิดว่าใส่กระโปรงหรือกางเกงที่มัน
สั้น
เลยเข่าขึ้นมาก็ต้องเช่าผ้าถุงแบบนี้
แม่นแล้ว
หรือว่าถ้าใครอยากจะใส่ก็ได้
60,000
ได้บ่เป็นหยัง
คนละเท่าไหร่นะ
จ่ายไปแล้ว
คนละ 30,000 กีบ
30,000เดี๋ยวไปจ่ายให้
60,000ทอน40,000มาหลวงพระบางได้เป็นสาวหลวงพระบางแล้ว
ไม่สวยเหมือนสาวลาว สวยเหมือนสาวหลวงพระบาง
<laughs>
ได้อยู่มั้งแม่
ได้
แม่หนูขอสีทองได้ไหม
เอาสีทองเลย
สวย <laughs> ไหนดูสิ นี่ใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุง
ใจร้าย
นี่ดูอ้อม โอ้ยสวยนะคะ นี่วัดเชียงทอง กับผู้หญิง อ้วนสองคน ก็จะมีดอกไม้ตรงนี้ ให้บูชา ไปไหว้พระในโบสถ์ <coughs> นี่เราจะเข้าไปนี่เป็นแบบสีทองอะ เป็นสีทองเป็นโบสถ์สีทองอะ แล้วเดี๋ยวดูข้างในนะ ข้างในจะเป็น หน่อย เย่ได้แล้วเลขอะไรคะ
9
ใช่เหรอ
อ้าวก็เขาเขียนเนี่ย 9
อ๋อ 9เออ นี่ แต่ว่าเราเขย่าไม่เป็นเราจะใช้วิธีอย่างนี้ จับเอาเลย12 12ได้12 12อยู่ไหนอะนี่12
ถึงเอาไปอ่านให้แบงค์แปลให้
ไม่ เอารู้ฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย เออ สวยมาก สวยมากสวยมาก สวยมากแต่ก็คือร้อนมาก ไม่ไหวแล้วจ้า ไม่ไหวแล้วจ้าร้อน ฉันร้อนเหลือเกินพี่บัวลอย ออกจากวัดมาแล้วเราต้องทำเวลาหน่อยหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องไปละเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็น ที่แม่น้ำบรรจบกันไหนอะ
นี่ไงน้ำซองกับน้ำโขง เห็นปะ
อ๋อ มองไม่เห็นจ้ะ
นี่ไงเข้าเนี่ยลง
นี่แหละใครอยากเห็นก็มาดูเอาเองเด้อ ร้อนไม่เอาอะไรละ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงทางขึ้นพระธาตุภูสีก่อน ไหวหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ไหวก็สวัสดี สบายดีจ้า ทางขึ้น แล้วก็ถามอีนี่ว่าเอาปะล่ะอีนี่บอกว่า
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ดูดิแต่มันชันมากเลยนะ พี่คะตรงนี้เป็นทางขึ้นหรือเปล่าคะ
พระธาตุภูสี
เขาไม่มาขึ้นกันตอนนี้เขาขึ้นตอนเย็น ที่เขามาดูน้ำตกไอ้ พระอาทิตย์ตกกันอะ เราไม่ได้เนาะ ไม่ได้
ไม่ได้ ฮีสโตกกินละ
<laughs> bye bye ไปกินส้มตำป้าติ๋มดีกว่า
ทีนี้ก็สวย
เราไปกินข้าวกันมาแล้ว แล้วเราก็ มาแวะส่งโปสการ์ด นี่ที่ไปซันนี่ มาส่งโปสการ์ดที่ไปรษณีย์อันนี้ภายในประเทศ อันนี้ต่างประเทศ ถ่ายรูปหน้าสถานีเปล่า
อยากถ่ายอ่ะ แต่ร้อน เวียงจันทร์แล้วกันเย็นละ
เรามาถึงสถานีรถไฟแล้ว
ไม่รู้รถตู้เวียงจันทน์นี่หนักหรือไกลทั้งเนาะ
เรามาถึงสถานีรถไฟแล้วจ้า
บ๊ายบายครับ ขอบใจหลายไอ้
แล้วเอากระเป๋าขึ้นบ่าไม่ได้ แล้วเอากระเป๋าขึ้นบ่าไม่ได้ นี่สภาพการนั่งรอรถไฟ ถึงแล้ว เวียงจันทน์ ผู้ประสบภัยจากเงินหมด ต้องไปหาโฮสเทลนอนคืนนี้ แต่โคตรดีเลยตรงนี้เป็นร้าน ที่นั่งกิน เบียร์ เอ้ย น้ำเก๊กฮวย <laughs> ไปขนของก่อน ตลาดเนี้ย ใส่เลยไหม
ปัด
นิดเดียวเองนะ
อ๋อ อันนี้ร้านอะไร ร้านอาหารตามสั่ง ร้านบาร์บีคิว ว้าว อยากกินอ่ะ
มีรถออฟด้วย มองไม่เห็น
เราแค่กล้าหาญที่จะใช้เงินเราไม่ได้รวย <laughs>
ใช้จนหมดตัวแล้ว
หมดตัวเลยอะ
ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยแต่พี่มาเที่ยวทีไรนะตังค์หมดกระเป๋าทุกทีเลยนะแบบที่แรกมาที่มีเงินสดติดตัวอะไรเงี้ย
คราวที่แล้วเกือบข้ามด่านไม่ได้อะ
เออ
ตังค์20
คราวที่แล้วค้นตังหา20 บาทอะเพื่อที่จะข้ามด่านอะเกือบจะกูเกือบจะขอคนข้างๆแล้ว
ไม่ ไม่เผื่อเลย
เออไม่จำไม่ได้ไง จำไม่ได้ว่าแบบเขาต้องแบบจ่ายอะไรเงี้ย
อ่า
คิดว่าจ่ายแค่ขาเข้า งงเลยอะ
หมดตัวแล้
หมดตัวสุดๆ
ว
กลับไปทำงานเยอะ
บอลลูกค้าเข้าได้นะครับ
ขอซื้อน้ำลำไยหน่อยได้ไหม
ๆลูกค้าเข้าได้
รอด้วย
นะอ๋อ
อยากกินน้ำ
ไปซื้อน้ำลำไยก่อน ไปซื้อน้ำลำไย
เอาน้ำลำไยหนึ่งจอก
ฮิต
ใจร้าย
ฮิตข้ามแดนกันเลยเนาะทั้งไทยที่ไทยก็ฮิตที่นี่ก็ฮิต ขอบใจหลาย อะไรอะ
นี่
ซื้ออะไรอะ
หนมซื้อหนมไปกิน
นี่หาอะไรอ้วนๆกินกันดีกว่า สั่งแล้วเหรอ
โดยสั่งแล้วเจ้าถามแป๊บนึง
อ๋อสั่งอะไรไปอะ
ไส้รวมเลย
ไส้รวมอ๋อ
รวมไปถุงเลยกินเลย
อันนี้ที่ลาวเขาเรียกว่าขนมอะไรจ๊ะ
รังผึ้ง
อ๋อเหมือนกัน รังผึ้ง
ทั้งแต่ว่าความลาวก็จะเอิ้นฮังผึ้ง
หางผึ้งเอ้ยน่ารักน่ารัก <laughs> หางผึ้ง
ฮังผึ้ง
กินหางผึ้งกันเหรอพวกมึงอะ หอมอะ เนาะ มายืนรออดใจไม่ไหวเลยเหรอ ต้องจัด
เยี่ยมเลย ขอบใจเด้อ
เข้าใจหลาย ไอ้ลอกเงียบเลยไอ้ลอกบอกว่าพี่อยากซื้ออะไรผมกินพี่ซื้อเลยครับ
ใช่
ฟังผมหมดแล้ว
<laughs> ตังผมหมดแล้วครับ
ตอนนี้ไม่เป็นคนจีนตอนนี้เป็นคนจน
<laughs> วันนี้ไม่เจอ โอ้น่ากินจังอะมีไส้ด้วยอะ อ๋อ ไปทางไหน
แบบนี้ไม่เอากินไม่ได้อะ
กินอยู่ไหน
<laughs>
เลาะบนไปเนาะ
เฮ้ยหมูปิ้งว่ะ
ใส่เลยไหม
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ อ่ะเอานี่สอง จะ แล้วอันนี้ไม้เท่าไหร่คะ เฮ้ ซื้อหมูปิ้งเลี้ยงเด็ก
ปิ้งมาแล้วอ่ะกินก่อนเลยหมูปิ้ง
ห้าไม้เอานี่ดิ เอ้ นี่ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
มันจะรสชาติเหมือนที่ไทยบอกว่าไอ้ไม้เล็กๆอย่างเงี้ย
เหมือนกันแหละมั้ง ลองชิม
น่าจะเหมือนกัน
ซื้อมาจากไทยเนาะ
เออ
จริงเหรอ
รับมาจากใครอีกที
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ เออไปดูทางนู้นไหม
นู่นน่ะมันต้องเดินทางนู้นแหละ
เราต้องเดินข้างล่างแหละ
อืม
ไป
หมดแล้วว่ะ ต้อง
มันเป็นตลาดนัดอะ ของกินอยู่ไหนอะ กลับไปกินหมูกระทะกันไหม
มีกี่คน
ทำไมมันมีแต่ของ
นี้เขากำลังอยากอยู่
ไม้ละหมื่น
ไม้ละหมื่น ไม้ละหมื่น อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย ไส้กรอกเหรออ๋อเอา2 อันอันนี้2 อัน
โดย ขอบใจเด้อ
ล่วงอีกเนาะ
พี่สั่งข้าวยัง
สั่งแล้ว
กินอะไรกันอ่ะ
ข้าวไข่เจียว
ใหญ่
อุ้ย <laughs> อ่ะเล่นใหญ่ไฟกระพริบ ไปสั่งข้าวเปล่าโอ้ยแกช่วยด้วย
ไม่รู้ได้กินอะไรเลยรอพวกมันไปสั่งกัน
เออน้ำอ่ะ ไม่ไหวแล้วเราต้อง กินก่อน ไม่มีพลัง หมดแรงจะไปต่อ หาอะไรกินก่อน สบายดีลาวันสุดท้าย เดี๋ยวเอารูปของ น้ำเก๊กฮวยเมื่อคืนขึ้นให้ดู ขึ้นยัง <laughs> น้ำเก๊กฮวยที่นี่อ่ะ ร้านชื่ออะไรวะร้านติดกาแฟเนาะไม่ใช่ร้านติ๊กเนาะเราอ่านผิดเนาะ ร้านติดกาแฟถ้าก่อน 2 ทุ่ม มันจะเป็นแก้วละประมาณ11 บาท12 บาทก็คือ 6,000 กีบ แต่ถ้าพอหลัง2 ทุ่มไปอ่ะก็จะแก้วละประมาณ18 บาท 10,000 กีบ กินไปเถอะ กินไปให้เป็นเบาหวานตายกลับบ้านไปเลยน้ำเก๊กฮวยอ่ะ กินเข้าไป กินให้สภาพเป็นแบบกูแบบเนี้ย เนี่ย กับเพื่อนกูอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือ10 โมงจะ11 โมงแล้วอะกินให้สภาพเป็นแบบนี้ไปเลย อย่าไปยอม เพราะเราคือคนไทยคนไทยแปลว่าอิสระ ไปเดี๋ยวตื่นไปกินข้าวกันดีกว่า เราลงมาข้างล่างละ แล้วก็มาเจอคนที่บอกว่าจะรีบกลับก่อน ทุกคนยังอยู่กันครบเลยแมวอุ๊ยทิ้งโทรศัพท์ทำไมอะ
แจ้งความ
โอ้โห
แจ้งความ
จริงเหรอไอใบอันนั้นน่ะนะ
บัตรผ่านแดนหายหรือพาสปอร์ต
อ๋อ
หรือบัตรผ่านแดน
มึงจะมีเรื่องกับตำรวจจนถึงวันกลับเลยเหรอ เอาจริงเหรอ
บัตรผ่านแดนนั่นคืออันที่เราเขียนแล้วเหรอ
ใช่ใบที่เราเขียนนะต้องแจ้งความ เอาแล้วไปแจ้งที่ไหนวะ ตรงตม.มีไหม แจ้งที่นั่นเลยได้ป่าวะ
ไม่พี่มันต้องแจ้งที่พื้นที่ก่อน เหมือนเขาอ่านเมื่อกี้
เอาเหรอ
แล้วก็ค่อยไปให้ตำรวจตม
แล้วหาไม่เจอเลยเหรอ ลองหาดูใหม่ดิ ทิ้งไปแล้วเหรอ
น่าจะทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันยับอะเหมือนแบบว่าสอดมาแล้วมัน รวมกับใบพวกตั๋วพวกอะไรพวกนี้
เออ อันนั้นพาสปอร์ตหรือเปล่า เอออันนี้เราแค่ใบผ่านแดนหาย พาสปอร์ตเราไม่หาย
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ย เจอแล้ว อุ้ยเรียบด้วย
ไอ้เหี้ยกูพับอยู่ในหน้ากลางนู่นน่ะไอ้เหี้ย
เรียบด้วย เรียบด้วย สะอาดเอี่ยมเลย ของอ้อมเนี่ยเละเลย
กูซ่อมแล้วนี
เออ มันต้องแจ้งความไหนมีซ่อม
่
ซ่อมแล้วนะ
ซ่อมซ่อมยังไงซ่อม
เออ เอ
ไหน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 เออ
อ
มันมี ไหนดูดิ
มันขาดออกจากกัน
นี่พามาหลายที่เกินเนี่ย
โคตรสมบูรณ์
ขาด
เออ มันมีเลขตรงเนี้ย อุ้ยแล้วเลขหายไปไหนตัวนึงอะ
มันมีกันกี่เลขอะ ฮะ
เออ ไปแจ้งความมึงอะอ่ะ หาย หายไปตัวนึง
หายไปสองตัว
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> น่าจะได้แหละมั้ง
เลข
อืม
เหลือสี่เลขเหรอ่ะเฮ้ยเหลือ
นี้แม่งอากาศดีใช่ไหม
โอ้โหเยอะเลยเนี่ย
เออ เออ
ไม่สองตัวหน้าไม่น่าจะนั่นหรอก
เดี๋ยวกูขอค้นก่อนมีอีกว่า
<laughs> นั่นดิ เออ
โอ้โหแล้วเศษ เศษไม่รู้ที่ไหน
เศษด้วยอะ เละเลยอะ เรามีปัญหากันจนวันสุดท้ายอะไอใบผ่านแดนอะ หาย เดี๋ยวกูเช็คของกูก่อนหายเปล่า <laughs> หายจริง เหมือนไอ้ลอกถือหน่อย
สรุปว่าเขา
อธิบายใหม่ก่อน เมื่อกี้ไอ้ใบผ่านแดนตม.ที่ตอนที่ขาเข้ามา
ไอ้โน่โน่ เว็บเปิดหรือยัง
เขาจะมีใบผ่านแดน
เว็บแทงหวยเปิดหรือยัง
ให้กรอก เหมือนกรอกเอกสารขาเข้า แล้วมันจะเป็น สองใบติดกัน จะเป็นขาเข้ากับขาออก แล้วมันเป็นเลข number เดียวกัน ตม.เขาจะฉีกของขาเข้าไว้ แล้วให้เราเก็บขาออก ไว้ แล้วทีเนี้ย พอเราจะกลับอ่ะ เราก็ต้องเอาขาออกอ่ะมายื่นให้ตม.ขาออก แต่ทีนี้พวกนี้มันก็คือแบบเหมือนจะทำหายทำชำรุดทำอะไรเงี้ยไง ก็พยายาม ที่จะซ่อมกันเมื่อกี้ ตอนแรกนึกว่าหายไปแล้วจะต้องไปแจ้งความแล้วงง แต่ก็ เอาจริงๆก็คือไม่รู้ว่ามันเขียนใหม่ได้ไหม หรือว่ามันต้องแจ้งความอะไรเงี้ย ถ้าใครมาก็คือเก็บไว้ให้ดีๆ แล้วกันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เรากำลังจะข้ามฝั่งกลับไปลาว เอ้ย กลับไปไทยแล้วจ้า นี่แหนมเนืองแหนมเนืองก็เอาข้ามกลับได้นะคะ อย่าเชื่อนะ
โซ่เมียนี่มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์นะ
อันนี้คือรถขากลับ ตู้ขายตั๋วรถ ขากลับไปฝั่ง ข้ามฝั่งก็จะเป็นราคา อุ้ยขอโทษค่ะ ราคานี่ตามนี้ 15,000 กีบกับ30 บาท ใช้เงินกีบก็ได้ใช้เงินไทยก็ได้ แต่ก็คือปัญหาก็คือเราอะไม่เหลือตังค์แม้แต่ตังค์ไทยตังค์กีบเราก็ไม่เหลือแล้วไง เราก็เลย
กำลังจะข้ามด่าน
พยายาม
รอรถบัส
หามารวมกันจนได้ แม้แต่เงินจะข้ามด่านรถบัสยังเอามารวมกันหากันแทบตายไอ้ลอกรวยขึ้นมาเลยมีแบงค์ร้อยอะ
ตอนแรกเป็นคนจนอยู่เลย
ไอ้ท่านอยู่ลาวเป็นคนจน
เออ
อยู่ไทยที่รวยสุดในสัตว์
ทุกคนหันมาฮืออย่างเงี้ย
ขามามัน
นี่
เนี่ย
เป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ของอ้อมสมบัติของอ้อมหมดเลยนะคะ
ของตกนี่ทั้งนั้นเลย
แล้วก็เอากลับคนเดียว ตุ๊กตาเนี่ย โคตร
จะได้
เปลืองพลังงานเลย
ไปบอกคนอื่นได้ว่าไปเที่ยวออสการ์มา
มาแล้วโจพร้อมแล้วโจพร้อมแล้วโจ
ไปประลงตั๋วกันเนาะ
เฮ้ยมันทนทานมันทนทาน
อ่ะพี่ดม
เฮ้ย
รู้แล้วมันรู้แล้ว
เอาให้อ้อมดม ถึงแม้ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะมีอุปสรรค แต่ว่า มันกลับทำให้เป็นความทรงจำที่สมบูรณ์แบบ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำให้เราโดนตำรวจจับครั้งที่1โดนตำรวจจับครั้งที่2เรือคว่ำแฮงเอาท์ขี่มอเตอร์ไซค์ตะลุยฝุ่น ลอยแพเราแล้วก็เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ รวมไปถึงเรื่องเล่ามากมายที่เก็บไว้เป็นความทรงจำ แล้วไว้ไปด้วยกันอีกนะทุกคน
อย่าพูดเดี๋ยวเข้าปาก เอาหลอดเข้าจมูกเลยค่ะ เดี๋ยวมีจิ้งหรีดออกมา
สักพักอ้าปากน้ำเข้าปากอีก
อย่าหลอกให้
ไม่ต้องยิ้มทำเฉยๆเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะเข้านะ
มึงอย่าขำดิ มาพากูขำมะ
เดี๋ยวล้างไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าจมูก แต่ต้องทำเฉยๆ
เฉยๆไว้ แต่เย็นๆ นิ่งไว้